คุณหมอมาแล้ว หวาดเสียว
สวัสดีค่ะพี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่ช่องฝ้ายนิลุบลลำเพลิน Official นะคะ มื้อนี้นะคะกับเป็นมื้อก่อนวันเปิดฤดูกาลหนึ่งวันนะคะ ฟังจากเสียงตอนนี้ก็คือ เสียงของน้องฝ้ายก็คือไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน ไม่มีเสียงที่จะใช้สามารถที่จะสามารถใช้เอ่อที่จะสามารถใช้ในการซ้อมวันนี้แล้วก็แสดงในวันพรุ่งนี้ได้แน่นอนนะคะ คือประเด็นหลักๆก็คือเกิดจากการที่ว่า อากาศเย็นนะคะพี่น้อง บวกกับการที่ว่าเราพักผ่อนน้อยนะคะ แล้วเราก็ใช้เสียงเยอะมากนะคะพี่น้อง มันก็เลยเป็นอาการที่ว่า เสียงก็อันตรธานหายไปเลยค่ะ เสียงก็อันตรธานหายไปแล้วทีนี้ก็คือ หนู ก็เลย ตอนนี้ก็คือร้อนรนค่ะ ร้อนรนใจนะคะทุกคนว่า คือสิมีเสียงในการซ้อมมื้อนี้บ่ คือจริงๆอะเสียงหมดตั้งแต่เมื่อคืนตอนซ้อมแล้วค่ะ ก็คือ เนี่ยคือมีเสียงพูด แต่ว่ามีเสียงแตกอยู่ข้างในเนี่ยหมายความว่าเสียงของน้องฝ้ายนี่ก็คือบ่ไหวแล้ว ใส่ร้องก็คือ เพราะว่าหนูอะเป็นคนต้องใช้เสียงเยอะในการร้อง หนูต้องตะเบ็ง หนูเป็นคนเสียงอยู่เลิกอยู่แล้วนะคะพี่น้อง ทีนี้หนูก็เลยต้อง หาวิธีที่สิเฮ็ดให้หนูเนี่ยได้ใช้เสียง ใช้เสียงได้เร็วที่สุด ให้เสียงนี่กลับมา อย่างน้อยกลับมาอีกสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คืออาจจะบ่ได้กลับมาแบบดีร้อยหรืออาจจะแบบพร้อมใช้งานเดินสายระยะยาว แต่ว่าตอนนี้ขอแค่ให้มันฟื้นกลับมาสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีนะคะพี่น้อง แล้วก็ที่เหลือก็คือพักผ่อนชดเชยนะคะ แล้วเสียงมันก็สิกลับมาเอง แต่ตอนนี้ก็คือเวลาพักผ่อนก็คือน้อยมาก แล้วก็ซ้อมหนักมาก เพราะว่าเรามีเวลาซ้อมน้อยมากนะคะทุกคน แล้วที่นี่งานเปิดฤดูกาลนี่ก็คือทุกคนได้รับโจทย์หนักเบิดทุกคน เพราะว่าเราอ่ะก็จะทำการทั้งขายบัตรทั้งกลุ่มปิด แล้วก็ขายบัตรหน้างานด้วย เราก็อยากให้แฟนคลับนะคะที่ชมนะคะ ไม่ว่าจะชมอยู่ทางบ้านหรือว่ามาชมด้านหน้าเวที ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ชมได้รับ เอ่อ ผลงานด้านหน้าเวทีเนี่ยกลับไปเชยชมชื่นชมนะคะ ได้อย่างเต็มภาคภูมินะคะพี่น้อง เราก็ต้องขะมักเขม้น เราก็ต้องใส่ใจหลายขึ้นกว่าเก่าอีกมากเลยนะคะ แล้วที่นี่ก็คือโชว์ใหม่ก็คือเยอะมาก แต่โชคดีก็คือเราทำไลฟ์สดกลุ่มปิดไปเยอะ เราก็เลยพอที่จะมีอ่าเพลงโชว์หรือว่า เอ่อ ลำเรื่องหรืออิหยังจั่งซี้นะคะ ในสต็อกไว้ประมาณหนึ่งอยู่ แต่หลายหลายอย่างมันก็ต้องเพิ่มเติมเข้าไปนะคะทุกคน แล้วในระยะเวลาอันกระชั้นชิดนี้นะคะ คือยากแรงนะคะพี่น้อง ทีนี้ <coughs> ทางออกของน้องฝ้ายก็คือ ต้องไปฉีดยาค่ะทุกคน เมื่อวานนี้สวอบแหย่ดัง เพื่อความปลอดภัยนะคะ ก็บอสก็ได้เชิญสาธารณสุขนะคะ มาทำการสวอบเบิดวงเลยนะคะ ร้อยกว่าชีวิต สวอบทุกคนนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมนะคะ มื้อนี้ ฉีดยาค่ะ สวอบก็ยังไม่หายเจ็บจมูกเลยค่ะ แต่วันนี้ก็ต้องไปฉีดยาต่อ ซึ่งการฉีดยารักษาเสียงนี้นะคะ ก็ต้องใช้เวลาในการพักฟื้นนะคะ สักประมาณ ขั้นต่ำก็สักประมาณสองชั่วโมงนะคะ ห้ามใช้เสียง ทีนี้หนูก็ต้องฟ้าวไปฉีดยา แล้วก็ต้องเผื่อเวลาในการพักฟื้น หรือถ้ามันบ่มีเวลาพักฟื้นอีหลีก็ต้องพยายามออมเสียง ใช้เสียงให้น้อยที่สุดนะคะ เอาล่ะค่ะพี่น้อง บัดนี้น้องฝ้ายก็สิไป ตอนนี้น้องฝ้ายกำลังเดินทางนะคะ ไปฉีดยา ตอนนี้ก็ถึงหน้ามอค่ะ ถึงหน้ามอศาลเจ้าพ่อมอดินแดงนะคะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ก็อยู่ที่ศาลเจ้าพ่อมอก็คือเป็นศาลที่ชาวมขของเราก็กราบไหว้บูชามาโดยตลอดนะคะพี่น้อง เอาล่ะค่ะ เดี๋ยวน้องฝ้ายก็กำลังสิเดินทางไปคลินิกนะคะพี่น้อง แล้วก็ทั้งเตรียมของ โอ้ หลายอย่างแรงนะคะ ที่ตอนนี้คือบ่พร้อม หลายอย่างแรงต้อง มื้อนี้เป็นมื้อวุ่นวายอีหลีนะคะพี่น้อง ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจพร้อมก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวไปถึงคลินิกแล้วจะเล่าให้ฟังเป็นขั้นตอนต่อไปก็แล้วกันนะคะทุกคน เอาละค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดคลินิกแล้วนะคะ ก็ทำการยื่นบัตรจองคิวเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เหลือฉีดยาค่ะ วันนี้เราอยู่กับพี่วัดศิวดลค่ะ อันนี้ก็เสียงหายคือกันค่ะพี่น้อง
แม่น บ่ไหว <clears throat> มาฉีดคอก่อน
บ่ไหวจักคนหนาว
บ่ไหวเลย
อากาศมันเย็นค่ะพี่น้อง เสียงหายเบิดซุคนค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกัน หอบกันมา ที่แรกเว้ากันอยู่เต็นท์ เว้ากันอยู่โดมเนาะ อั่น อ้ายวัดเว้าขึ้นว่าเจ็บคอ น้องฝ้ายก็ว่าสิมาฉีดยาพอดีก็เลยชวนเลา
อืม มาเลย
เลาก็เลยว่าเออดี ดีคือกัน มาเลยมานำกันออดลอด
อืม แต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิฉีดหยังให้บุ
บ่รู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังให้
<chuckles>
ก็เพิ่นมีตัวยาอยู่แล้วนะคะพี่น้อง สำหรับ
อืม
อาการประมาณนี้นะคะ หมอลำมาฉีดหลายว่าซั้นเลาว่า อาทิตย์ที่แล้วหมอลำก็มา
อืม
แต่ว่าคือเราก็ต้องมาจ้อจ้อมื้อล่ะพี่น้อง ฉีดไปแล้วก็ไปใช้เสียงก็เบิดอีกคือเก่า
อืม
เราก็ต้องมาก่อนเราสิใช้งานเสียง จั่งสิ จั่งสิใช้การได้ทันการนะคะ
แม่น
แล้วบัดนี้แล้วมื้อนี้แล้วเราก็ต้องไปงานยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด ต่ออีก เอ้า ก็คือซังแต่ฟิลเตอร์มันคือไปเฮ็ดแบบนั้นกับเจ้า
คือเกิดปากเหรอ
<laughs> ฟิลเตอร์แกงอีกแล้ว
สวย
ก็เลยโปะว่าใช้ฟิลเตอร์ในการถ่ายคลิปจ้อย
รถพ่วงอยู่ไหนอะ
เป็นยังไงบ้างครับ โดนฉีดตูดเลย
เจ็บนะ
เจ็บตูดไหม
<laughs> คุณหมอมือเบาแต่ว่าเจ็บ
คุณออกแปลว่าอะไรวะ
อ้าว มันเจ็บตัวยาเจ็บตัวยา
อ๋อ พี่วัดโดนฉีดไปแล้ว พี่วัดฉีดไปแล้วค่ะทุกคน
เอา เดี๋ยวมันไปถ่ายรูป <chuckles>
วิดีโอตัว ไม่
ชีวิต
ฉีดไปแล้วค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ฉีดแล้ว
เป็นยังไงคะ
ปวดตูด
<laughs> ไหนบอกว่าคุณหมอมือเบา
หมอมือเบาแต่ปวดตูดเหมือนแบบ
อ๋อ
ยามันแรงหรือเปล่า
ตัวยามันมึบๆเหรอ
อืม
เออ
แสบจี๊ดขึ้นมา
โดนคุณหมอซีตูดไปเลยหนึ่ง เอาเข็มจิ้ม
จริง ๆ ถ้ารู้อะน่าจะมาฉีดตั้งแต่ สองสาม วันที่แล้ว
เราฉีดแล้วเราก็ไปซ้อมอีกสามมื้อเสียงก็เบิดคือเก่า เพราะว่าเราพักผ่อนน้อย เราก็มาฉีดเอามื้อนี้แขนๆนะคะพี่น้อง แล้วเราก็จะไปซ้อมต่ออีกหนึ่งวัน
โดย
มื้อนี้อย่าแจ้งเถอะเนาะ
โดย คิดว่า
อืม เจ็บตัวแล้วก็เจ็บกระเป๋าไปหนักมากนะคะวันนี้ วันนี้หมดไปเท่าไหร่แล้วคะกับการซื้อของ
วันนี้เหรอ เกือบห้าพัน
<chuckles>
เพราะว่าเมื่อกี้ก็ สามพัน กว่าเนาะ
เออ <chuckles>
สามพัน กว่า ไปซื้อรองเท้าอีก พันหนึ่ง
มีรองเท้า
สี่
รองเท้าได้ของอะไร
แอป
ขนาด ขนาดอันกันตายซื่อเดะนี่พี่น้องเบิดพันหนึ่งพะนะค่ารองเท้า สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
จ้ะ
เอาล่ะค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บนเขียง คุณหมอกำลังเตรียมยา เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะ อ๋อ คุณหมอมาแล้ว อ้าหวาดเสียว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ คุณหมอมือเบามากเลย เอาละค่ะพี่น้องหลังจากที่เราไปหาหมอนะคะกับพี่วัดศิวดลนะคะ ที่น้องฝ้ายไปหาหมอกับพี่วัดศิวดลนะคะ ตอนนี้นะคะก็ไปหาหมอเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ฉีดยาแล้วก็รับยามาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ พี่น้อง ได้ยามาหนึ่งถุง เป็นยาทั้งหมดสี่โตค่ะพี่น้อง กินยาทั้งหมดสี่ตัวนะคะ เยอะมาก กินยาเบิดกำมือหนึ่งอะพี่น้อง ประมาณห้าเม็ดนะคะ ก็เพื่อที่สิมีเสียงนะคะ ในการที่สิเฮ็ดงานในมื้ออื่นนี้นะคะ ก็ฝากพี่น้องนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกน้องฝ้ายนำเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เพื่องานนี้นะคะ เพื่อผลงานที่ดีออกสู่สายตาพี่น้องแฟนเพลงนะคะ เราก็ทุ่มแรงกายแรงใจสุดพลังคือกันนะคะ ร่างกายสึกหรอนะคะ เราก็ซ่อมเพื่อที่จะให้มาทำงานให้ได้เต็มที่ที่สุดนะคะพี่น้องนะคะ ก็ฉีดยามาหนึ่งเข็มค่ะ ตอนนี้นั่งเอียงตัวไม่ใช่อะไรนะคะ เจ็บ ยังปวดอยู่เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ จริงๆแล้วนะคะ ฉีดยาเสร็จแล้วนะคะ จะต้องนอนพักผ่อนก่อนนะคะ แต่วันนี้คือเราบ่มีเวลามากพอนะคะ คือเราต้องมาซ้อมต่อนะคะ ตอนนี้น้องฝ้ายก็อยู่ที่หลังเวทีแล้วนะคะ พี่น้องนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบพระคุณพี่น้อง ขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องทุกๆท่านนะคะ พรุ่งนี้แล้วนะคะ พี่น้องมาให้กำลังใจกันนะคะ ห้ามขาดห้ามลาเด้อพี่น้องเด้อนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ พี่น้องมาม่วนมาซื่นนำกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ คลิปนี้ไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะ พี่น้อง ไปแล้วค่ะ ไปซ้อมแล้ว บ๊ายบาย สู้ๆ